สวัสดีครับ ผมนายสรวิทย์ละออใส ในนามชุมชนยลวิถีวัดไพรพัฒนา ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถีในระดับประเทศประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ซึ่งในวันนี้เรามาพบสตรีท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งแต่งกายด้วยชุดผ้าไหมอันสวยงาม เดี๋ยวจะพาท่านไปพบกับท่านผู้นี้กันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ค่ะ คุณแม่ชื่อคุณแม่ทองใสศรีโวหะค่ะ
ที่นี่เป็นหมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านวนาสวรรค์ค่ะ
ตำบล
ไพพัฒนา จังหวัดศรีสะเกษค่ะอำเภอภูสิงห์ค่ะ
โอ้ครับผม ครับผม
ค่ะ
แล้วในกลุ่มนี้ทำอะไรครับแม่ครับ
ทำผ้าไหมค่ะ
ทำ
ผ้าไหม
ผ้าไหมทอมือ
ทอมือค่ะ
ทำเองกับมือเลย
จ้า
เห็นมีบ่อนเลี้ยงไหมข้างล่างด้วย
มีค่ะ
ข้างหลังเราด้วย คุณแม่ครับ ผมอยากทราบประวัติความเป็นมาของกลุ่มเราเนี่ยว่ามีประวัติความเป็นมายังไงบ้างครับ
ค่ะ ประวัติของกลุ่มของเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมแต่ก่อนก็พากันเลี้ยงพื้นบ้านหมู่เฮานี่ล่ะค่ะ
ครับผม
เลี้ยงไปก็ทอขาย
ครับ
ลางเที่ยก็ไปขายไผ่พัฒนาเพิ่นก็ให้หลวงพ่อเพิ่นก็ให้ไปขาย
ครับผม
ค่ะ
หลวงพ่อนี่คือหลวงพ่อพุธวายโม
จ้า จ้าหลวงพ่อเนี่ย
พระครูโกศลศิกกิจของเรานี่เนาะ
ค่ะ ไปขายก็ขายได้อยู่บัดมาพักหลังมาหลวงพ่อเพิ่นก็สนใจเพิ่นก็เลยว่าขอเฮ็ดให้เป็นผ้าผืนเล็กได้ไหมเพิ่นว่า
แบบที่ผมใส่อยู่นี่
จ้า แบบนี้แหละเฮ็ดเป็นผืนเล็กได้ไหมเพิ่นว่าเป็นของฝากหลวงพ่อเพิ่นว่า
สวยๆนี่ อ๋อครับผม
พอดีเพิ่นก็ให้ทางกลุ่มนี่ก็เลยมาประสานกันกับพวกกลุ่มในกลุ่มนี่แหละค่ะ
รวมกลุ่มกันทำ
จ้ารวมกลุ่มกันมาทำ
โอ้ดีมากเลยครับ
อันนี้
ครับ
หลวงพ่อเพิ่นก็ให้ทุนมาเฮ็ดนี่ล่ะจะค่อยได้มาเฮ็ดบัดนี้ก็เลยไปหาเปียกไม้เพราะว่า ส่วนมากเพิ่นสิมักสีธรรมชาติแม่นบ่บัดนี้เพิ่นก็ไปได้เปียกไอ้แก่นคูนแหน่ ต้นยอแหน่
อืมครับผม
ขนุนแหน่
ครับ
มาผสมกันแต่สีอันเดียวมันก็บ่สวยได
ครับ
ถ้ามาผสมอันนี้ก็มาผสมกับผงธูปด้วยนะ
ผงธูป
จ้าผงธูปมันเป็นของสิริมงคล
ผงธูปที่มาจากวัดไผ่พัฒนา
จากวัดไผ่พัฒนา
โอ
ที่เพิ่น้ ไปจุดไหว้หลวงปู่สวงแล้วก็เลยเอามาก็มาขยำใส่กับผ้านี่แหละผ้าไหมนี่กับไหมนี่
มาต้มผสมรวมกัน
ผสมแล้วเวลาเฮาย้อมเฮาหยังแล้วเฮาก็สิเอาผงนั้นมาขยำ
ครับ
ให้มันเป็นสิริมงคลเวลาค้นได้ไปถือไปหยังมันก็สิ
โอ ผงธูปหลวงปู่สวง
จ้า
แก่นคูน
จ้า
แก่นขนุน
ค่ะ แต่ต้นยอ
ต้นยอโอ้เป็นไม้สิริมงคลทั้งนั้นเลยครับเป็น
โอ้ มีแต่สิริมงคลนะ
สบายที่ผมคล้องคออยู่เนี่ยมีรูปปราสาทแล้วก็มีตัวหนังสือ
เออ
นะครับ
ค่ะ
สวยด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่านว่าอะไรและมีความหมายว่ายังไงครับแม่
ความหมายของผ้าบ่ค่ะ เป็นโสด สีไพรนี่ของคือเป็นผ้าสิริมงคลของตำบลไพรพัฒนาของเฮานี่ค่ะ
ครับผม
นะคะ
โอ้ครับจากส่วนผสมดังที่เล่ามาตั้งแต่ต้น
จ้าจ้า ค่ะ
ครับมีแต่ความเป็นมงคลทั้งนั้นเลยครับผ้าไหมชุดนี้นะครับ
ค่ะ
คุณแม่ครับโศรฏศรีไพรนี่มีความแตกต่างจากผ้าสบายทั่วไปยังไงครับ
ค่ะ มันก็แตกต่างคือว่าผืนมันเล็กไง
ครับ
ค่ะผืนมันเล็กเวลาทอมันทอยาก
ทอยาก
มันทอยากถ้าจะหาไอ้พืมมาทอนี่มันยาก
ครับ
มันไม่ค่อยมีพืมนะเขาไม่ค่อยทำเขาทำแต่ผืนใหญ่ๆจ้ะ
มันต้องทำเป็นพิเศษ ต้องเฟิร์มพิเศษ
ต้องผืนพิเศษต้องสั่งมา
ต้องเพิ่มความละเอียดความประณีตในการทอ
ค่ะ ค่ะ
โอ้
วันนี้การทอนี่จะทอเร็วคือผ้าผืนใหญ่ก็ทอไปได้
ครับ
เพราะว่ามันเล็ก
ครับ
ผืนใหญ่เฮาถนัดแม่นบ่
ครับ
ใส่เวลาทอมันก็ง่าย วันนี้ตัวนี้มันผืนเล็กบางทีมันก็ไปตำไอ้แนวกระสวยเราสัตว์เป็นสินะ
ครับ
มันก็ขาด
อ๋อ
มันก็ยาก การจะทอได้นะ
ก็ ครับมันก็จะต้องเพิ่มความละเอียดมากขึ้นการทอก็ยากมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่คุณค่ามันมีมากขึ้น
ค่ะ
เพราะมันเป็นผ้ามงคล
จ้า
อ๋อผ้ามงคลจากตำบลไพรพัฒนานะครับคุณแม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมเห็นผ้าสบายผืนเล็กๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
มันมีขนาดความกว้างเท่าไหร่มีความยาวเท่าไหร่ครับเราทำได้เป็นทำเป็นไซส์ไว้ไหมครับ
ทำไว้ค่ะ
อืม
ไอ้ใส่เล็กจังสี่มันก็สิมีความกว้าง ของผ้าใช่ไหม
ครับ
มันก็สิ15 เซน
ครับผม
ค่ะ ความยาวมันก็สิมี2 เมตร 30 แล้วก็2
ครับ
เมตร 50
ครับผม
ใส่ยาวก็ใส่เล็ก มันจะมีสองไซส์
เพราะว่าเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้เพราะว่าแต่ละคนก็ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เท่ากันเนาะ
จ้า ค่ะ
ครับผมผ้าสวยๆ แล้วก็มีความเป็นสิริมงคลแบบนี้นะครับถ้าจะซื้อไปฝากไปประดับเครื่องแต่งกายอย่างนี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่ไหนครับแม่
จ้า ค่ะก็ให้ติดต่อทางหลวงพ่อพุธวัดไพรพัฒนาค่ะ
โอ้ท่านได้เมตตาอุปการะ
ค่ะ
ในการสนับสนุนดูแลกลุ่มเราอยู่
จ้า
ครับครับเป็นบุญของเราอย่างสูงนะครับที่ได้รับความเมตตาจากท่านนะครับในการเป็นองค์อุปถัมภ์กลุ่มของเราด้วย
จ้า ค่ะ
ครับผม ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่ทองใสศรีโวหะ
ค่ะ
ตัวแทนกลุ่มผ้าไหมมงคลโศรฏศรีไพรเป็นอย่างมากนะครับที่ได้ให้ข้อมูลให้ความรู้กับเรานะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เที่ยวชุมชนยลวิถีวัดไพรพัฒนา อิ่มกายสุขใจได้บุญเสริมบารมี รับสิ่งดีๆ ชีวีมีสุข สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญพี่ชายมาอยู่ภูสิงห์